ยุวชนประชาธิปไตย เครือข่ายแห่งรัฐสภา ชีวิตที่มีค่า คือชีวิตที่มีคุณธรรมครับ เรียนคณะกรรมการการคัดเลือกยุวชนประชาธิปไตยภาคกลางทุกท่านครับ กระผมนายกีรพัฒน์ ประเสริฐ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 5 โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัย เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ปัจจุบันกระผมกำลังดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาสภาคณะศรีสุวรรณปัทมา ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัยครับ ครับสำหรับคำถามที่ว่าหากท่านได้เข้าร่วมโครงการแล้ว ท่านจะนำความรู้มาพัฒนาในท้องถิ่นของท่านได้อย่างไร ครับผมในฐานะที่เคยดำรงตำแหน่งเป็นแกนนำเยาวชนด้านจิตอาสา กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ครับผมมีแนวคิดในการพัฒนาท้องถิ่นหลากหลายอย่าง และปัญหาในการพัฒนาท้องถิ่น ปัจจุบันนะครับท้องถิ่นของผมมีปัญหาหลากหลายอย่าง เช่น การเลือกตั้ง การนอนหลับทับสิทธิ์ การประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งที่ไม่มากพอทำให้คนในท้องถิ่น หลายคน หลายครัวเรือน ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ การเลือกตั้งนี้เกิดขึ้นได้จากความสามัคคี และก็การประชาสัมพันธ์ที่ดี การทราบนโยบายที่ทำได้จริง การส่งเสริมหลากหลายอย่าง ไม่เพียงแค่ในชุมชนเท่านั้น ยังเป็นเพียงในรั้วโรงเรียน เช่น งานส่งเสริมงานประชาธิปไตยภายในโรงเรียนหรือคณะกรรมการสภานักเรียนนั่นเองครับ กระผมหวังไว้อย่างยิ่งว่าถ้าได้เข้าค่ายนี้แล้ว การอบรมเยาวชนประชาธิปไตยนั้นจะเป็นผลดีในอนาคตสืบไปครับ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจ